สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับผมตอนนี้มี ทีมงานนะครับมาช่วยมาจากไหนครับพี่
มาจากหนองบัวลำพูครับ
หนองบัว
ครับผม
โอ้โหเป็นอาสาสมัครอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สวัสดีครับ
เข้าไปข้างในมันกี่หมู่บ้านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามทางตำบลเนาะพวกผมก็มาช่วยเหมือนกันพวกผมเป็นทหารอยู่อุดร โอ้มากี่คันครับเยอะเลยเนี่ย
มาสี่คันได้
สิบกว่าคันนะครับ
ผมเป็นอาจารย์
สวัสดีครับ เดี๋ยว เห็นเห็นพี่เขาเข้าไปคุยแล้วครับเห็นเห็นหัวหน้าทีมแล้วก็พระใช่ไหมครับพระที่เขาเข้าไปคุยข้างในแล้วครับ
การไหนจะได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเนาะเพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามันมีหลายจุดเนาะตอนนี้เนาะในพื้นที่ของเราอะเนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากเมื่อกี้จุดนี้เข้าไม่ได้เลยอะ
ครับ
ตรงที่เราไปบ้านเลยบ้านดอนบมอะที่มันก็ตัดขาด ตอนที่มากันหลายวันละหลายวันกันแล้วเนาะ
อืมครับ
หรือยังไงช่วยประสานงานช่วยอะไรเนี่ยที่เราจะได้เอาแผน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเข้าไปติดต่อทางเออบตแล้วครับ
เออเราจะได้ลงพื้นที่เอาเรือไปเอาเรือไป
ก็เดี๋ยวทีมอบตน่าจะนำไปพาไปครับ
ได้ได้ อันนี้เป็นไงล่ะออกมาดูแลชาวบ้านมาสร้างอะไรกันบ้างอะตอนนี้ของ
พวกผมก็มามาจากอุดรครับ
โอ้โห
เป็นทหารพัฒนา
อืมนี่ก็ทีมงานทั้งหนองบัวลำพูชลบุรีเพชรบูรณ์
อ๋อรวมรวมตัวกันมาเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่มาตั้งแต่เมื่อวานมาค้างคืนอยู่ที่นี่
ที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่น
อ๋อครับ
เราจะทำภารกิจเนี่ยไหว้ขอจุดสุดท้ายแล้วก็จะกลับ
โหพระพระอาจารย์ลุยเองเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่มันเป็นโครงการของอาจารย์เองเลย โครงการอะไรช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ประสงค์บ้านทุ่งทอง
อ๋อ
ในการส่งศพฟรีนะใครติดตามได้ทางเพจทางอะไรได้
มีเพจมีอะไรไหมครับช่องทางการติด
มีมี เพราะงานก็คือจะเป็นเป็นให้ติดตามที่เพจเลยก็ได้เพจ เพจตัวนี้คือใช้ชื่อเลยโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ประสงค์บ้านทุ่งทองถ้า add ไลน์ก็ add ไลน์ตัวนี้ได้
อืม add ไลน์ตัวนี้นะครับ
อ่าได้ได้
ถ้าใครอยากร่วมทำบุญนะครับ
ได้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 ตัวนี้เพราะว่าของเราเป็นโครงการเล็กๆจริงๆ
ไอ้เดี๋ยวขยับรถได้ครับเดี๋ยวรถจะเข้าครับ นี่นะครับเป็นขบวนยาวเลยนะครับ ขบวนเป็นคาราวานนะครับมาจากหนองบัวลำพูนะครับ ยาวมาเยอะมากนะครับสิบกว่าคันนะครับสิบกว่าคัน มูลนิธิจราจรนะครับ หลายท่านนะครับ สวัสดีครับพี่
พระอาจารย์นี่ครับเป็นเป็นผู้นำมา
อืม
พระอาจารย์องค์นี้นะครับเป็นผู้นำมา
มาจากหนองบัวเหรอครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้
ที่เล่ามันกวนเมื่อคืนนี่นะ
<laughs> นี่ครับพระอาจารย์นำทีมนะครับสุดยอดมากนะครับ ลุยมากนะครับ พระอาจารย์ลุยเองนะครับงานนี้
นะครับ ไปเลยเดี๋ยวเราจะ ไปไก่วะ รถรถเขาได้ไหมครับ รถเขาได้รถเขาได้แต่ว่ารถ
เมื่อ เมื่อกี้ประสานแล้วใช่ไหมครับ
ประสานแล้วจ้ะ
อ๋อ
รถคันไหนที่ไม่มีของแจกเดี๋ยวไปจอดที่วัดกู ถูกต้อง แล้วก็เอาเฉพาะรถที่มีของแล้วก็เอาคนขึ้น ได้ได้ รถนายช่างวิ่งนำหน้า
เดี๋ยวท่านท่านจะนำใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อคันนี้จะนำไปครับ
อ่ารถนายช่างจะนำหน้า
นี่นะครับมีรถนำนะครับ เป็นขบวนเลยนะครับ พระอาจารย์ลุยเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ conference กับเจ้านายแป๊บหนึ่งครับ
งั้นผมพาเราไป
ครับเดี๋ยวท่านนำไปเลยครับครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้นี่นะครับดูขบวนนะครับ ขบวนยาวมากนะครับ อาจารย์ลุยเองเลยนะครับจากหนองบัวลำพูนะครับนี่ครับ สายทานน้ำใจจากคนไทยนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดครับอนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ สุดยอดครับผม นี่นะครับไปแล้วนะครับโอ้โห ครับ
ประสานงานกับอาจารย์นะจ๊ะ
อ๋อนี่นี่เป็นนามบัตรนะครับ ขอบคุณมากครับ นามบัตรที่พักสงฆ์สุดยอดครับผม ไปแล้วนะครับทีมงานคาราวานสายบุญนะครับ นี่เป็นนามบัตรนะครับจาก พระอาจารย์เนาะที่มอบให้เมื่อกี้นะครับ เป็นที่พักสงฆ์ บ้านทุ่งทองนะครับ หมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านโศกอำเภอหล่มสักจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งโทรศัพท์ ศูนย์หกห้าเจ็ดหนึ่งสามห้าสี่สองศูนย์นะครับ ท่านก็เป็นประธานที่พักสงฆ์บ้านทุ่งทองนะครับ นำคณะนะครับมาร่วม ช่วยน้ำท่วมนะครับมาจากเพชรบูรณ์เพชรหนองบัวลำพูก็มีนะครับหลายๆ หน่วยงานนะครับเข้ามาร่วมด้วยกันนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่ครับเป็น สายทานน้ำใจจากคนไทยนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ขบวนยาวมากเลยเมื่อกี้พระอาจารย์นำทีมมาเองนะครับ พระอาจารย์นำทีมมาเองเลยใส่เสื้อชูชีพพร้อมนะครับโอ้โหแน่นอนมากนะครับเมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลเอของอบตตำบลดอนหันนะครับนำพาเข้าไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่เทศบาลตำบลดอนหันนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้แต่เราก็ไม่หวาดไม่หวั่นนะครับ สู้ตายนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ เดี๋ยวเราก็มากลับมาที่จุด ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับ อุทกภัยหกสี่นะครับ นี่ป้ายหน้า ป้ายหน้าอบตนะครับ ตำบลดอนหันอำเภอ เมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นภาพสุดประทับใจนะครับ น้ำใจของคนไทยนะครับนำโดยพระอาจารย์นะครับ สุดยอดมากนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ เอ็มก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาส ซึ่งวันนี้มีภารกิจมา ลงพื้นที่นะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศให้ดูเยอะๆนะครับ จะทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ พอเมื่อสักครู่นะครับ เราก็พักทานข้าวกันเนาะ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็น่าจะมีงานต่อนะครับ เมื่อกี้เจอคณะคาราวานจากพระอาจารย์นะครับ ก็เลย เข้ามาถ่ายเข้ามาสัมภาษณ์ให้ พี พี เอฟ ซี ดูกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ ค่อนข้างร้อนนะวันนี้ค่อนข้างร้อนพอสมควรคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ